วันวิสาขาบูชาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ถูกกำหนดให้เป็นหนึ่งในวันสำคัญของโลกการจัดงานวันวิสาขาบูชาได้ถูกจัดขึ้นในหลากหลายประเทศทั่วโลกเป็นประจำทุกปีเช่นที่นี่ประเทศอินโดนีเซียซึ่งรัฐบาลได้ให้ความสำคัญและเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองเทศกาลวิสาขาบูชาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยมีคณะสงฆ์จากทุกนิกายทั่วโลกและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมประกอบพิธีทางศาสนาร่วมกันเพื่อน,น้อมรำลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาเอกของโลกวันวิสาขบาูชานณมหาเจดีบรมพุทธโธประเทศอินโดนีเซีย วนงานวิสาขาบูชาที่เคลื่อนตัวอย่างสง่างามมุ่งตรงสูงมหาเจดีย์บรมพุทธโธเสียงประโคมเครื่องดนตรีของวงดุริยาเป็นสัญญาณให้ผู้พบเห็นรู้ว่างานฉลองเทศกาลวิสาขาบูชาได้เริ่มขึ้นแล้วในริ้วขบวนประกอบด้วยรถบุตรสบกอัญเชิญน,น้ำและไฟศักดิ์สิทธิ์เพื่อไปประกอบพิธีในวันนี้ริ้วขบวนคณะสง คอยปรับพรมน้ำพระพุทธมนต์ตลอดเส้นทางเพื่อความเป็นสิริมงคลตามด้วยขบวนธงฉับพันนรังสีธงชาติอินโดนีเซียธงสมาคมวาลูบีขบวนรถุุ่พชาติขบว,บขบวขนคณะสงฆ์หลากหลายนิกายและพุทธบริษัทที่เดินทางมาจากทั่วโลกได้ร่วมเดินทางไปเป็นส่วนหนึ่งในการจุดวิสาขาประทีปและโคมลอยถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อสร้างสันติสุขในใจ แล้วแผ่ขยายเป็นสันติภาพภายนอกแก่อินโดนีเซียและโลกใบนี้ มหาเจดีย์บรมมพุทธโธอันงดงามนี้รังสรรค์ขึ้นด้วยความรักและความศรัทธาอย่างเปี่ยมล้นต่อพระพุทธศาสนาโดยปีพุทธศักราช2448พุทธสถานแห่งนี้ได้รับการฟื้นฟูให้กลับมาสวยงามอีกครั้งจนได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกและในวันสำคัญนี้ที่นี่ก็มอนแน่นไปด้วยชาวพุทธจากทุกสารทิศมาร่วมรำลึกถึงวันประสูติ รัสรู้และปรินิพพายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในบรรยากาศที่สมบกและศักดิ์สิทธิ์ท่านประธานสงคือพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้จุดเทียนทูบบูชาพระรัตนตรัยและนำสาธุชนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยเมื่อไฟสว่างชดช่วงผู้เข้าร่วมงานทั้งหมดพร้อมใจการขับร้องเพลงชาติอินโดนีเซีย และเพลงมาร์ช MBMI ประธานคณะกรรมการจัดงานคุณพัฒมาวตีประธานสมาคมสตรีมหานิกายอินโดนีเซียขึ้นกล่าวเปิดงานจากนั้นคุณอากูสจายาประธานสมาคมมหานิกายอินโดนีเซียและคุณมาดิโจโนโนูโกรโฮผู้อำนวยการอุทยานการท่องเที่ยวบรมพุทโธขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ตามลำดับจากนั้นสมาคมมหานิกายอินโดนีเซีย ได้น้อมถวายโลกประกาศเกียรติคุณแด่พระเทพวชระธีรคุณเลขานุการประธานสำนักงานจังกับพระธรรมทูตไปต่างประเทศและขณาทูตานุทูตจากประเทศต่างๆและมอบให้แก่คุณสมบัติพิมพ์สอนผู้ตรวจการราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กลางความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีกรรมตัวแทนคณะสงฆ์พระแดเนียลธรรมารักโขนำแขกผู้มีเกียรติผู้ที่มาร่วมงานและชาวพุทธจากทั่วโลกน้อมรำลึกถึงพระคุณอันไม่มีประมาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกที่มีมหากรุณานำพระสัตธ,ธรรมอันประเสรศิฐมาให้ชาวโลกได้ศึกษาและนำไปเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต อันจะนำมาซึ่งสันติสุขให้แก่ตนเองและชาวโลกด้วยการหลับตาแสวงหาความสงบภายในใจจากการทำสมาธิทำใจหยุดใจนิ่งอันเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างแท้จริง บรรยากาศน้ำมหาเจดีย์บรมพุทธโธแม้ยามค่ำคืนแต่กลับสว่างสวัยจากดวงใจที่ผ่องใสของทุกคนที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเตมพร้อมใจจุดดวงประทีปถวายเป็นพุทธบูชาพิธีกรรมได้เริ่มต้นขึ้นด้วยความเมตตาจากพระครูสุคนคุณวิเทศประธานจัดงานฝ่ายสงได้มอบฝ่ายเนืรัให้แก่คุณฟัดมาวตี ประธานสมาคมสตรีมหานิกายอินโดนีเซียและคุณอากุสจายาประธานสมาคมมหานิกายอินโดนีเซียจากนั้นคณะท่านผู้มีเกียรติทั้งจากประเทศอินโดนีเซียและเอกอัครราชทูตน,นานาประเทศร่วมจุดโคมวิสาขาประทีศเริ่มการจุดประทีบแห่งสันติภาพให้เรียงรอเพื่อเฉลิมฉลองวันวิสาขะบูชาโลก ภาพอันงดงามเหล่านี้จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนทั่วทุกมุมโลกเห็นความสำคัญของสันติภาพที่ทำได้ง่ายๆด้วยการหลับตาทำใจหยุดใจนิ่งจนเข้าถึงความสุขและความบริสุทธิ์ภายในที่ไม่มีเงื่อนไขในความแตกต่างของเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันและสุดท้ายสามารถนำพาตนให้พ้นจากกองทุกเข้าสู่อมตะสุข อันเป็นนิรันด์สมดังเจตนาของบุรพกษัตริย์ผู้ทรงอุปถัมภ์การก่อสร้างมหาเจดีย์บรมพุโทโธผู้ทรงพระปรีชาสามารถดันสันปริศนาถรมไว้ณ้นะมหาสถูปขนาดใหญ่ที่แม้การเวลาจะผันผ่านมามากกว่าพันปีมหาเจดีย์บรมพุโทโธยังคงตั้งตรงานสงบนิ่งและศักดิ์สิทธิ์เสมือนกำลังรอคอย และเชิญชวนให้ชาวโลกผู้มีปัญญาเดินทางมาพิสูจน์ธรรมะของพระพุทธองค์มหาเจดีบรมพุทธโธสัจธรรมแห่งสันตินที่เที่ยงแท้